เว้าเลยเดะ มัน มันมีที่มาที่ไปอะ หลายหลายอะ อีหลี บัดนี้คันเราไลฟ์สดนี่บ่อึดแต่ผู้สิฟังเดะบัดนี้
อืม
ติดตามเดะบัดนี้
แต่ว่าคนดังเนาะเขาก็อยากฟัง
เออติดตามจากเบิ่งนี่คุณแม่เว้าอีกเถาะ เว้าเรื่องประวัติอีกอดีตอีกเถาะว่าเดะ คันข้อยไปข้อยสิไปนั่งเว้าผู้เดียวไลฟ์สดนะ
มันลืมไม่มีคนถามมันลืมไม่มีคนสอนเนาะมันต้องมีคนไปเรื่อยมันมีเพื่อนไป
เออเออ นั่นล่ะ บัดนี้ก็หนุ่มโจนี่แต่น้อยน้อยส่ำพอมันได้เป็นศิลปินซุมื้อนี่ ข้อยคือหนาวแท้หนุ่มโจผ่อนเสียงลงแหน่
ครับ
โอ้ ผ่อนเสียง <laughs> ผ่อนเสียงลง
ไม่พี่ บัวทั้งหลังเขาร้อง
เออ ข้อยหนาวข้อยเย็น ข้อยต้องนุ่งเสื้อแขนยาว แม่น อั่น หนุ่มโจนี่ส่ำพอเลาได้เป็นผู้บริหารตั่ว
เป็นจั่งใดครับมักหมอลำแต่น้อย
มักหมอลำ มักเป็นศิลปินแต่น้อยเลาสิมีเด้อ สิเว้าให้ฟัง ศิล ศิลป์เลาน่ะ
สิร้องเพลงหรือสิฟ้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
อืม ห่วย เว้าเรื่องก็ใส่สุดแต่งสุด ก็ได้เมีย
ใส่เสื้อแขนยาวก่อนข้อยหนาว อั่น หนุ่มโจนี่เลาสิมีศิลปะศิลปินแต่น้อย ใจเลามาก มักศิลปินหนึ่ง แต่ไปโรงเรียนเนี่ย เลาสิมีโปงลาง คณะโปงลางของเลา อาจารย์ก็สิให้เลามีศิลป์เฮ็ดศิลป์ทำ เล่นพิณก็ได้ แคนก็ได้ เลาเป่าแคนก็เป็นเดะเดางับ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 เลาก็เฮ็ดเป็นเดะ
อ๋อ เออ
เป่าแคน แล้วก็ดีดพิณ เล่นกีตาร์
อืม
เล่นคีย์บอร์ด
โอ้
ตีกลอง เลาเฮ็ดเป็นเบิดซุแนว แต่ว่าบ่เก่งจักอัน
ปลา เอา กำลังสิย่อง
<laughs> เอาบ่เก่งญ้อนหยัง บ่ได้ บ่ได้ไปประจำแหม เออ
แต่ว่าพ่อไปได้อยู่
พอไปได้ เอ้า ซุมื้อเลาก็ตีกลองเดะล่ะ ป๊อกติ๊งป๊อก ป๊อกติ๊งป๊อก เลาก็ไปตีอยู่เทิงร้านเดะ
โอ้
เขาลำใส่เลาก็ตีถูกจังหวะอยู่เดะล่ะ
เออ
เออ เลามีศิลปะหลายอย่างอยู่เดะ หนุ่มโจ บัดนี้แต่กี้เลาก็ลำบ่เป็น เสียงบ่ดีดอก
อืมนะ
บัดนี้เสียงบ่ดีปานใด
บ่
อืม บัดนี้เลาก็มาหัดมาฝึก ที่แรกเลาก็ อะก็ตอนเลาอยู่ อยู่ ม. ใดล่ะ ม. หนึ่ง ม. สอง ม. สาม
เป็นคนขี้อายบ่ครับ
เลาอยากอายอยู่เดะแต่กี้เลา แต่ว่าเลาก็ไปโรงเรียนครูก็ค่อยฝึกค่อยหัดเลา เลาก็เขาให้ครูให้ตำแหน่งเลา ครูรักเลาเดะ อาจารย์รักเลาเดะ
บ่ครับ
เลาสิเป็นเด็กเส้นอยู่
โอ
เอออยู่โรงเรียนก็ได้
้
แล้วหมู่พวกเลาก็รักเลาดีเดะ แต่กี้เลาก็บ่ หมู่เขาเนี่ยน้อยน้อยแน่แน่นี่ อยู่เรียน ปวส. เดะ
ครับ
สิเว้ามาอีกละ ข้าม ข้ามขั้นตอนมาอีกแล้วหลายอย่าง
อืม
เรียน ปวส. บัดนี้หมู่พวก พอช่วงนั้นหนุ่มโจสิพาเขามากินข้าวอยู่เรือน กินข้าวอยู่เรือนบัดนี้หมู่พวกเขานี่ผู้ลางคนก็เอาลูกเอาเมียแล้วเดะ ผู้ลางคนก็กินเหล้าเมายา แต่ว่าหนุ่มโจเลาบ่กิน เลาบ่กินเหล้า
อืม
เลาบ่กินเหล้าเมายานำเขา ยาก็บ่สูบ เหล้าก็บ่กิน
เรื่องมันบ่ฮอดแล้วบ่เบิ่งซอยกันเด้อ
อ๋อรู้แล้วร้านสมสุขใช่ไหม
อ่า
เออ
อ๋อตรงไปอีก
บ่
บัดนี้เอาไปเอามาข่อยสิเว้าจะว่าไปฮอดหม้องพุ่นล่ะ
สุขสมการค้า
สิเว้าไปฮอดหม้อง
ไปเรื่อยคุณแม่ย่านจะข่าวขั้นตอนเด้อ
<laughs> บัดนี้หนุ่มโจกะเลาก็บ่กินเหล้าเมายาบัดนี้แต่ว่าเลาเอาเงินให้เขาซื้อเด้
อืม
เอาสูสิกินหยังคันมาฮอดเลาก็สิเป็นผู้เฮ็ด
โอ้ยามยามยามหมู่พวกมาเล่นในบ้าน
เออมาเล่นบ้านแม่เนี่ย อ่า บัดนี้มันก็ ไปเอาเงินให้เขาไปซื้อ เอาขอเงินแม่ขอเงินแม่ให้เขาไปซื้อ ไปซื้อไก่มาต้มสู่กันกินเอาสู้อยากหยังสู้สิเอาเหล้าเอาเบียร์เออเขาให้เขาไปซื้อมาแม่ก็ว่า มีหยังก็ซื้อสู่เฮ็ดสู่เขากินมันก็มาต้มหมู่พวกเขาก็มาเฮ็ดซอยกันเด้บัดนี้
อ่า
กินแล้วบัดนี้มันก็สิบอกเขาว่าจั่งใดบัดนี้ สูสู
อืม
เรือนกูเนี่ย เรือนกูเรือนกูบ่มีผู้หญิงเด้อมีแต่แม่กูผู้เดียวเขาว่า
โอ
นางว่าเด้แต่ว่าถ้วยชามสูกินแล้วสูต้องล้าง
้ เออ
สูต้องเมี้ยนอย่าให้แม่กูไปล้างเด้นางว่าเด้
โอ
นางรู้จักค้วามอยู่เด้
อ่า
เออนางสิดีตรงนี้บัดเถาะ มีแม่กูผู้เดียวผู้หญิงบ้านแม่บ้านแม่กูมีแม่กูผู้เดียวบ่มีผู้หญิง มีแต่แม่กูผู้เดียวว่าซั่นนางว่า สิให้
อ้ายเด้อบัดนี้
อ้าย
อ้ายสมมุติว่าหมู่หมู่น้องมาอ้ายอ้ายก็ไปไสบัดอ้ายก็อยู่
ลุงตู่นี่นะ
นะ
นี่นี่นี่ใช่ไหมใช่อันนี้นี่ตรงนี้
ใช่
นี่เลยทางเข้าถึงแล้วจ้า
ไปยูเทิร์นใหม่ก็ได้
เข้าตรงนี้
ไม่รถรถข้างหลังเราดีนะ
บ่ ลักไก่บ่ได้บ่
ได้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 
เออลักไก่ก็ได้ตัว
ต้องใครมาก่อน
เอากำลังกำลังฟังอยู่เนาะโอ้เพลินเลย
เอาใกล้แล้วพี่น้องเดี๋ยว อาเฟิมอาเฟิมฮอดหมองแล้วเดี๋ยวคุณนายแม่สิซับให้ไปก่อนอันเรื่องของหนุ่มโจนี่หยุดสต็อปไปก่อน
อือ
จังว่ากัน
ยังมีอีกเยอะ
มีอีกเยอะห
จังว่า
<chuckles>
ลายบ่จบบ่สิ้นดอกพี่น้อง
โอ้เราก็ดีอยู่เลยเนาะ
อยากฟังตอนที่นอนกลิ้งนอน
จากอดีต เออ
นอน
อันนั้นขั้นตอนนึงอีกอันนั้นขั้นตอนนึงอีกอันนี้ขั้นตอนเรียนแล้วเด้เนี่ย
คลุกฝุ่นน่ะ <chuckles>
อืม
ขั้นตอนเรียนจบปวสเด้ช่วงที่จบปวสเด้
อืม
จบปวสก็มีอำนาจก็มีผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็มีหนุ่มโจ
แสดงว่านี่จบปวสมากับลูกสี่คนนี่
เมดทุกคน
เออ
จบปวส มีหนุ่มมีเห็นแขกหลอดจบอัน อันปสองคืน
ใกล้แรกออกบ่ครับ
เอาใกล้แรกออก
แม่นอีหลีบ่ครับว่าใกล้แรกออกแม่นอีหลีบ่โอ
แมนแมน้ ตาบานเล่ากับอันนี้เดี๋ยวประวัติของแขกหลอดจังวากันโอ้หลายหลายหลายประวัติอำนาจอีกประวัติแขกหลอดอีกดิ
จังว่ากัน
บ่ธรรมดา
สีขีดยังต่ำหมดหรอ
เออ
ตูใต้ซีก็ถึงสีขีด
<laughs> เอาไส้ซีเนาะ
อืมใช่ฉี่
ไส้เล็กไส้กลางเนาะ
ทำละ
มาลงมาแบบนี้
ทำละถึงแล้วเหรอ
ไปถ่ายถ่ายคลิปได้ไหมบัดนี้
ได้ไม่เป็นไร
ร้าน
เขาจะมาหาซื้อหรือไม่เป็นไรหรอก
อุปกรณ์การหนูซื้อเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งเยอะนะอุปกรณ์ครัว
ถ้ามีของเล่นไม่เป็นไรไม่ได้ห้าม
สิไปเอาเงินนำ
ไม่ถ้ามีอะไรจะซื้อ
หมดแล้วเหรอ
โอนแล้ว โอนไปแล้ว
ไม่ไม่อันอันที่เธออันลงอันนี้
มันได้ ลบอ่ะ
ของฝั่งไหน
ลบบ่ได้มันลบได้แน่บ่ได้หลายเพราะว่ามันอยู่ในข้อมูลของคลิปอ่ะ
ว่าไม่ลบ ว่าได้ลบแค่เดียวป่ะ
แม่นก็ลบทีเดียวนั่นล่ะมันบ่กล้าลบอันมันเก่าๆเหลือ อันใหม่ๆนั่นบ่ลบ ลบแต่อันเก่าๆ
แต่ว่าไม่ใช่
เอากระเป๋ามาเอาเหรอ
ไม่เอา เพราะว่า
อืมเอาอยู่ในบัญชีให้ครอบครัวเนาะ
อืม บัญชีอยู่นี่
กดเลยกดเลย
ปิดปิดตัวนี้ก่อน
นี่แหละสี่ประตู
นี่พาคุณแม่มาซื้อเก้าอี้
เอาผู้ใดเป็นผู้ขายนี่มาเด้อ
บ่แม่นเราเลือกเอง
ผู้สิขายเนี่ยอยู่ราคา เลือกดู
โอ้เสียนะครับ
เขาว่าซื้อถูก
แต่พอใช้พอเสียเนี่ย
ตัวแปด
ได้สีม่วงเนี่ย
ถ้าหกตัวแปดสิบห้าบาท ถ้าตัวเดียวร้อยหนึ่ง ได้
นะดูดูยังไงนะ
ฮะ
ดูยังไงพูดใหม่เดียวยังไงนะ
ที่
ถ้าหกตัวขึ้นไปเนี่ยแปดสิบห้าบาท
ที่เราเอาตอนที่แรกอะอยู่ตรงนี้
ถ้าตัวเดียวเนี่ยร้อยหนึ่งถ้าไม่เหมา
ไอ้ปากกาที่ราคาเท่าไหร่ลูก
พาคุณแม่มาซื้อเก้าอี้มาถวาย
จากร้อยยี่สิบไปราคา ยัง ยัง ยังยังเกรดเอนะลูก
มอบให้อนามัยใช่ไหมแม่
ใช่
มอบให้
มอบให้อนามัย
มอบให้อนามัยนะคะทุกคน
ไงนะแม่
เอฟ ซี คุณแม่
นี่ไง เวลามาดูที่ละสามตัว
สวยมาก
จะส่งที่ร้อยยี่สิบห้าบาทถ้าไกลอีกร้อยยี่สิบห้า
มาลูกมามามาบอกแม่ เอเอแบบเนี่ย
ไงเอ
อนาคต
มีสีม่วงมาลูก
สีม่วงมันไม่มี
มีสีม่วง มีแต่สีน้ำเงินกับนี่สีชมพูนี่บอก
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี คุณแม่สุภาพช่องครัวลำเพลิน
ถ้าเสียนะไม่นี่ก็จะไปบอก
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่สุภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ